โอเค ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะมีเพจปืน BlanK GuN อยู่กับผม BOoM BlanK GuN นะครับผมนะวันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 นะครับ ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 13 ก็จะมีแค่ 3 ท่านนะฮะก็จะมีของคุณสุภชัยฉัตรโพนะครับเป็นแบรนด์โบดำ2 magazine ลูก 5 นัดนะครับผมแล้วก็เป็น Glock 19 นะครับ Gen 3 นะ full marking ลูก 5 นัดของคุณขจรสุริยวงศานะฮะแล้วก็ลูก 380 RK นะครับ 380R นะครับผม ก็เป็นของคุณเชิดชัยอยู่หมื่นวัยยะนะฮะก็เดี๋ยวทำการจะส่งให้วันนี้นะครับ เราจะมาดูเรื่องระบบกันก่อนเลยของแรมโบนะครับแรมโบดำนะครับจะได้2 magazine นะฮะก็เป็นตัวโค้ดตัวนี้นะฮะ ลูกหมดก็สไลด์ค้างนะครับอย่างที่เห็นนะฮะ เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะหนักแน่นเลยนะฮะแล้วก็ปรับลงมานะครับเป็นระบบ safe นะครับไม่สามารถลั่นไกได้นะครับผมไม่สามารถลั่นไกได้ปรับขึ้นไปนะฮะลั่นไกได้นะครับผมจะได้2 magazine ตัวนี้กับตัวในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับ3นัดนะฮะอันนี้จะได้ลูกไปด้วย5นัดนะครับ ตามสไตล์แรมโบก็จะได้กล่องกระดาษนะฮะกล่องปืนนะไม่มีกล่องใส่ให้นะครับผม โอเคนะฮะ3นัดนะฮะเดี๋ยวเราการบรรจุใส่ magazine แล้วเราลองดูการคัดปลอกกันนะครับผม1นะครับผมสวยงาม2นะครับผม2 3นะฮะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างอย่างนี้เลยนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างมาดูเรื่องระบบ safe อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรื่องระบบ safe นะครับปรับลงมาลั่นไกไม่ได้นะครับลั่นไกไม่ได้ปรับขึ้นไปนะฮะ ลั่นไกได้นะครับเดี๋ยวทำการจะส่งให้คุณ สุภชัยฉัตรโพนะครับผมสุภชัยฉัตรโพนะฮะ จำเป็นจะต้องปิดเบอร์นะครับพร้อมลูก5นัด2 magazine นะครับผมลูก5นัด2 magazine นะฮะนี่นะครับลูกอยู่ในนี้นะฮะ ผมหยิบให้อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งร่วงไปข้างล่างนะครับผมโอเค อันนี้ของคุณสุภชัยฉัตรโพนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้อีกนัดหนึ่งนะฮะ นัดหนึ่งนะครับรวมเป็น5นัดนะฮะอยู่ในกล่องนี้นะครับเอ้ยรายชื่อก็ร่วงจาก นะฮะ โอเคนะครับ พร้อมลูก5นัดนะฮะโอเคต่อไปเลยเป็น Glock 19ของคุณกระจรสุริยวงศ์นะครับ เป็นงาน full marking นะครับผมยิงลายร่องลึกทั้งสองด้านนะฮะ Glock 19 ออสเตรเลีย 9x19 เป็น Gen 3นะครับงาน Gen 3นะฮะ ยิงลายนะฮะ Glock นะฮะ คูเซ GN 19นะครับแต่ด้านนี้จะตอกนะครับว่า9 มม PAK นะฮะเพื่อเป็นความ เป็นปืน blank gun นะครับ จะไม่ full เท่าไหร่นะฮะแต่ยิงลายร่องลึกนะฮะทั้งสองด้าน ดูเรื่องระบบนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม เสียงสไลด์หนักแน่นนะครับระบบ safe มีนะฮะเราไม่ตั้งใจที่จะเข้าโก่งไกลปืนเนี่ยมันยิงไม่ได้นะครับคุณต้องกดตัวนี้เห็นไหมล็อกมันจะคลายแล้วก็ยิงได้นะครับเสียง เรามาดูการคัดปลอกกันนะครับผม จะได้กระสุนไป5นัดนะครับพร้อมกล่องใส่ปืนนะฮะได้แมกกาซีนเดียวนะกล็อก ไม่มีใครให้2แม็กนะครับ ต้องซื้อสำรองเพิ่มเอานะครับผม อ่ะ เสียงดังดีนะครับเสียงแม็กดังดีกล็อก1นะครับผมว้าวไปรวมกับแลมโบ2นะครับผมว้าว3ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างอ๋ออันนี้เริ่มอันนี้ดีดมาเข้าร่องพอดีนะครับไม่ได้แจมนะเพราะถ้าแจมมันก็ไม่ออก โอเคเรื่องระบบ safe นะครับโอเคระบบโอเคนะครับคัดปลอกได้ดีมากนะครับเด็ดโดดลงไปในกล่องแลมโบเลยนะครับทั้ง2นัดนะฮะ นี่นะฮะ การใส่คืนให้ของแลมโบเขาก็กิ้งไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะอยู่ในกล่องแหละแต่แถมไว้ให้ ต่อไปก็เป็นของคุณ เชิดชัยอยู่หมื่นไวยนะฮะก็เป็นลูก 380 RK นะครับผมเป็นปลอกใหญ่นะครับ จะต่างกันกับ 9 มม PK นะฮะจานจะใหญ่กว่านั่นเองนะฮะเห็นไหม ก็จะตอกต่างกันนะครับ 380R นะฮะ นี่เป็น 9 มม PAK นะครับผม แล้วก็จะสั้นกว่าด้วยนะฮะ380 สั้นกว่านะครับโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวทำการจะส่งให้ทั้ง3ท่านนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรือติดตามนะครับให้ ID ไลน์มานะครับผม ID ไลน์มาใต้คลิปเราก็มีลิงก์นะครับกดเข้าไปลูกศรตรงใต้คลิปนะครับกดลงไปแล้วก็จะมีลิงก์นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe YouTube ให้ด้วยนะครับวันนี้เราจะส่งวันที่ 13 พฤษภาคมขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอเคก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 นะครับก็ของคุณขจรสุริยวงศานะครับกล็อก 19 นะครับเจน 3 นะครับของครูเซนะฮะลูก 5 นัดนะครับผมพร้อมกล่องใส่ส่วนของคุณสุภชัยฉัตรโพนะฮะก็เป็นแรมโบดำนะครับ2แมกกาซีนลูก 5 นัดนะฮะแล้วก็คุณเชิดชัยอยู่หมื่นวัยยะนะฮะก็เป็นลูก.380 RK นะฮะ ก็ 5 นัดนะครับผมเดี๋ยวทำการจะส่งให้วันนี้นะครับ 13 พฤษภาคมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe YouTube ให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ